อันแน่กลับมาพูดคุยกับตุ้ยกันต่อนะครับแหมตกใจซูมมาจากนอกบ้าน
ฮะ
เนี่ยเข้ามาในบ้านแวบแล้วเรียบร้อยแล้วฮะตอนนี้ช่วงนี้เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องราวของซิงเกิลล่าสุดของเขานะครับชื่อเพลงว่า
กลับไปหลับสักคืนครับผม
กลับไปหลับสักคืนนะครับเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ออกมาใช้รณรงค์ไม่ให้ประชาชนไปนอนหลับทับสิทธิ์นะครับ
สวัสดีค่ะพี่
ครับผมดีฮะ
ไอ้เจ้าก็แก้ดิก็บอกดิว่าไม่ใช่
โอ๊ ย พี่
ไม่ใช่
สองคนนี้ก็เล่นไปกันตลอดเลยแก้คนเดียวเลย
ฮะ
ไม่เห็นแกแก้เลย <laughs> เราเลื้อยกันอยู่ตรงนี้แหละคือยังไงเนื้อหาของเพลงนี้มันอะไรยังไงอ่ะ
<laughs> คือเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่ ลองหยิบยกในมุมมองใหม่ๆมาใช้ซึ่งที่ผ่านมาถ้าเกิดเอา เพลงถ้าพูดถึงเพลงเก่าๆที่เคยร้องมาก็จะแบบ อ้อนๆขอความรักให้ใครมารักหน่อย
อืม
นะฮะอกหักไม่ว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมอะไรอย่างนี้
แต่อย่ารักฉันเลยไม่ใช่นะเป็นอีกแบบนึง
หรือ จะแบบยินยอมหรือจะแบบยินยอม ทนเขาเรียกอะไร ไม่ได้ทนงตัวเขาเรียกอะไรนะ
แบบว่าเสียสละ
เสียสละ
เสียสละ
สระบิมตัว
อย่าสละบึมตัว
สละเป็นแปลว่าอะไรวะ
อย่ารักฉันเลยตะเกียงระวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลย
คิดไม่ออก อะไรอย่างนี้แบบ คู่ควรอะไร
ใช้มุมมองแบบว่าเหมือนจะดิบๆหน่อย
อืม
เราทะเลาะกันคุยกัน
ดูเป็นผู้ใหญ่อะดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นไหม
ไม่ค่อยรู้เรื่องก็แบบว่า กลับไปคิดก่อนแป๊บนึงนะฮะแล้วก็ค่อยมาคุยกันอีกทีนึง
คือมันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเหรอคือในตามเนื้อหาของเพลงคือเหมือนกับว่าทะเลาะกันอย่างเงี้ยเหรอครับหรือว่าอะไรครับ
คือถ้าเกิด
บอกเลิกผู้หญิงบอกเลิก
เราไม่ได้พูดถึงเรื่องของ MV นะเราพูดถึงการท
ทั่วไปั่
วไปนะก็เหมือนกับเวลาเราทะเลาะกันเงี้ยเรามีเรื่องปัญหาอะไรสักอย่างกับใครสักคนหนึ่งไม่ต้องกับแฟน
ในเนื้อหาของเพลง
ปัญหาอะไรก็ได้
ก็ได้ อะไรก็ได้ทั่วไปถ้าเราลอง หยุดนิ่งๆใจเย็นๆแป๊บหนึ่งแล้วเรากลับไปคิดแป๊บหนึ่งแล้วเราก็ค่อยมาคุยกันใหม่อีกทีนะผมว่าอะไรอะไรมันคงจะดีขึ้นหรือเปล่า
เหมือนรอให้อารมณ์เย็นใช่ไหม
ให้เวลากับตัวเองให้เวลากับตัวเองนิดนึงแบบประมาณว่าเฮ้ย่ไปทบทวนดูซิว่าที่เราพูดไปเนี่ยมันควรจะพูดหรือเปล่า
อืม ใช
อืม
และถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นคนอื่นมาพูดคำนี้กับเราเนี่ยเราจะรู้สึกยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยเอาใจเขามาใส่ใจเราบ้าง
ใช่ เราก็เลยเปรียบเปยขึ้นมาพอมาเป็นเพลงเราก็เลยเปรียบเปยให้เห็นในรูปธรรมมากขึ้นก็คือ
ค่ะ
กลับไปหลับสักคืนป่ะแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ จริงๆเหมือนกับว่าเราจะบอกว่ากลับไปคิดสักคืนนึงแต่
อย่างนี้
ค่ะ
ว่ามันแบบเฮ้ยมันไม่เจ๋งอ่ะมันไม่แนวอ่ะมันต้องมีแบบ
ใช่ มันไม่เจ๋งไม่เจ๋ง
กลับไปหลับแล้วกัน
อุ๊กขือกลับไปอุ๊กขือสักคืน ไปนอนในแนวอะคูสติกร็อก
เป็น กลับมาเป็น
ค่ะ
อ่าฮะ
อะคูสติกร็อกคือ
ธรรมดาถ้าเกิดจาก ซิงเกิลล่าสุดหน้าไม่ให้แต่ใจรักหรืออย่ารักฉันเลยเนี่ยก็จะเป็นค่อนข้างหนักๆหน่อย
อืม อืม
นะแต่พอมาคราวนี้ก็เลยจะแบบเอาแบบสบายๆฟัง
ใช่
นุ่มๆแต่ก็
แต่
อืม
จะมี
ดูพี่ตุ้ยลุคนี้ดูสบายนะดูแบบว่าเกากีตาร์แบบไม่เคยเห็นพี่ตุ้ยลุคนี้ไง
อะไรอย่างเงี้ย
คือเดินเข้ามาถือกีตาร์มานั่งถามพี่ตุ้ยเล่นกีตาร์เป็นด้วยเหรอแล้วเขาตอบเป็น
อะไรอย่างเงี้ย
อยู่รุ่นเดียวกัน
ซีเรียส
อยู่รุ่นเดียวกันนะ
เดี๋ยว
ว่าเป็นตั้งแต่ก่อนเข้าบ้านแล้วล่ะ
ตู
คือจะเป็นอีก part หนึ่งที่ซิงเกิลนี้จะหยิบตัวตนของตัวเองออกมาอีกด้านหนึ่งซึ่งจริงๆอะผมเล่นกีตาร์นานแล้วแหละแต่คือห่างหายไปนานแล้วก็จะกลับมาหยิบมั่งหรือแม้กระทั่งชุดคอนเซปต์ในซิงเกิลนี้ก็จะได้เห็นแบบความสบายๆจริง
อันนี้ยังไม่ใช่ใช่ไหมพี่
มันคล้ายๆอย่างเงี้ย
อ่า
เทรนที่เขามากันพับคงพับขาอะไรเงี้ยเห็นป่ะ
พับขาขึ้นมาอย่างนี้
ถุงเท้าไม่ใส่ประมาณนี้ซึ่งถ้าเทียบกับอัลบั้มเดิมๆที่ผ่านมาก็จะดูแบบ
ถุงเท้าไม่ใส่ มีถุงเท้า
หนักหนักหน่อยจะมีถุงเท้าหน่อยจะบ้าหรือไงล่ะ
คือมันเยอะแยะ จะเยอะแยะจะเป็นแบบ
ดูหนัก
จะเป็น
ว่าเสื้อหนังหรือมีเสื้อกากอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะ
อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นบูทเบิร์ดเดฟอะไรเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ยแต่นี่จะสบายๆแล้วก็เหมือนให้มันลิงก์กับเพลงที่แบบว่า
ค่ะ
กลับไปนอนก่อนไปแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอะไรเงี้ย
แล้วก็โชคดีมากนะครับที่ว่าซิงเกิลนี้เนี่ยออกมาก่อน
อืม
ที่จะไปเริ่ม ถ่ายละครเรื่องขุนศึกนะครับ
ทำไมฮะ
ไม่งั้นมันลุกมันจะสบายเกินนะครับข้างๆมันจะไถเกียนเลยว่าปุ๊บป้างขนาดนี้
มันจะไม่ได้
ฮะ
นะฮะ
ไม่เขาต้องวางแผนไปแล้วไงเออสำหรับวันนี้
ต้องตรงนี้ที่ก่อน
ฮะ
อันนี้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวนุ่งโจงนุ่งอะไรโผล่กันมากันเต็มไปหมด
ค่ะ อ่ะจะพูดถึงอัลบั้มก่อนๆหน้านี้คือหมายถึงว่ามันหนักมาแล้วแล้วพอเสร็จทีนี้พี่ตุ้ยมาเปลี่ยนเป็นแบบว่าชิลๆสบายๆอย่างเงี้ยอันไหนพี่ตุ้ยชอบมากกว่า
นะครับ นี่เริ่มเศร้านิดนึง
จริงๆเราถ้าเราได้ทำอะไรในหลายๆมุมมองนำเสนอออกมาให้เหล่าบรรดาผู้ฟังได้เห็นในหลายๆแง่ของเราอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ดีกับตัวเราแล้วก็ดีกับผู้ฟังด้วย
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเราก็ลองมาหลายแนวแล้วนะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคำว่าลองในหลายหลายแนวในที่นี้ก็คือจะอยู่ในพื้นฐานของความชอบของเราด้วย
อืม
ไม่ว่าจะเป็น ให้ใครมารักหน่อยก็จะเป็นมีล็อกชิลๆมา
ก็อยู่แล้ว ค่ะ
อืม
เป็นป๊อปร็อกอะไรเงี้ย
อืม
หรือ จะเป็นอย่ารักฉันเลยหรือหน้าไม่ให้แต่ใจรักอันนี้จะเป็นเต็มๆเลย
อืม
ล็อกเลยอันนี้ล็อกจ๋ามาเลยแต่อันนี้ก็ยังมีคำว่าล็อกอยู่คืออะคูสติกร็อก
อืม
คือทุกอย่างจะเป็นพื้นฐานของคำว่าล็อกหมดแหละแต่ก็คือจะอยู่ในแนวต่างแนวกันไปเรื่อยๆเพื่อ
ครับ
ที่ไม่เบื่อกับการที่เราได้ร้องเพลงสักเพลงหนึ่งเราเองเราร้องเราก็ไม่เบื่อคนฟังก็จะได้ไม่เบื่อ
แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันยากหรือแบบอะไร
ค่อนข้างจะตั้งใจ ทวีคูณมากขึ้นกว่าเดิมไม่ใช่ว่าเพลงเก่าๆไม่ได้ตั้งใจนะแต่คืออันเนี้ยจะมีการ
อ่ะ
test
ซ้อมร้อง
ร้องก่อน
เยอะ
กันหลายๆทีมี
นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
มากกว่า
หลายๆ take หลายๆ take ว่ามีให้แบบเลือกได้หลายๆ
ใช่ แล้วก็
อ่าเป็นหลายๆแบบ
แบบ
ให้ผมกลับไปกลืนกับเนื้อเพลงกลืนกับเนื้อหา
นำเสนอ
ให้กลับไปหลับสักคืนด้วย
ใช่ก็เอาเนื้อเพลงมาเคี้ยวแล้วกลืนแกจะบ้าหรือไง
ใช่
อันนั้นมัน
ครับผม
เพลงนี้ จะมีลีลาความเท่ที่โผล่เข้ามาในท่อนเบิ้ล beat
เบิ้ล beat
คือท่อนยังไงครับ
อะไรคือมันบีด
คือจริง
เบิ้ล beat คืออยู่ดีๆก็เร่งจังหวะเร็วขึ้นมา
<coughs> ใช่อะไรแบบนั้นแต่แค่ในช่วงหนึ่งซึ่ง
จริงครับ
คำว่าใช่ของพี่นี่แบบว่าใช่
วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นในแฟชั่น
ฮะ ใช่ อะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งก็เราไม่เคยเจอกันร้องเพลงมีเพลงของตัวเองมาไม่รู้กี่เพลงก็ยังไม่เคยเจออย่างเงี้ยเบิ้ล
เออ
beat นะฮะซึ่ง
อืม
จะไปอยู่แถวทะเลพอเบิ้ลปุ๊บ beach แถวทะเลฮะ
ไม่ใช่พี่
มัน beach
เดี๋ยวไปถามฝรั่งถามฝรั่ง
บิด
อ๋อมันต้องลงท้าย
ถามฝรั่ง
T ไม่ใช่ beach CS ใช่
บี ดใช่ถ้าจะเป็นเป็นไปเลย
beach
โอ๊ยปวดหัว
นะฮะก็คือเราร้องเพลงมาเรายังไม่เคยเจอเบิ้ล beach
เบิ้ล beat เบิ้ล beat
ฮะเราก็พอมาครั้งนี้เราก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นแล้วก็พอร้องอยู่จากทำนองมาเรื่อยๆถ้าเกิดลองได้ฟังนะฮะมันจะมาเนิบๆเรื่อยๆแล้วอยู่ก็มาเปลี่ยน
แล้วเป็นไงพี่ปรับอารมณ์ยากปะ
ตึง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 แล้วก็กลับมาช้าเหมือนเดิมแต่
ปรับอารมณ์ยากไหมเวลาร้อง
นิดหน่อยนะคือมันเหมือนกับเป็นการเพิ่มอารมณ์ขึ้นเรื่อยๆด้วย
อืม
คือ
อืม
มันจะมีเลเวลของอารมณ์ของเพลงอยู่แล้วด้วยตั้งแต่ A1 ไล่มาจนคลามมาฮุกแล้วมา
อืม
A2 แล้วกลับมาแรงอีกทีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ซึ่งมันจะมีความรุนแรงของมันขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆก็
ตอนจบก็
ปากีตาร์ทิ้งที่บีชทะเล
ลงทะเล เสียดายข้าวของอีกแล้วมางานของเสียดายข้าวของอีกแล้ว
แล้วมันเป็นไงมีเขาถามว่ามีประสบความรักเหมือนอย่างในเพลงนี้บ้างไหม
ประสบความรักประสบ
ประสบการณ์ความรัก
โอ้ประสบ
ประสบการณ์ความรัก
อาตมาขอคือถ้าเกิดอย่างที่บอกว่าเราพูดตั้งแต่แรกว่าไม่ต้อง อิงถึงความรัก ฉัน
ชู้สาว
สามีภรรยาชู้สาวอย่างเดียวก็พอ
ชูเช้า
นะฮะเราพูดถึงความขัดแย้งทั่วไป
ความเข้าใจกันความไม่เข้าใจกันทั่วไปในสังคมในของทุกๆคนพ่อแม่พ่อลูก
ใช่ พี่น้อง
พี่น้องปู่ย่าตายาย
เหลื่อมล้ำทางสังคม
ปู่ หรือจะเป็นปู่กับยาย
สีผิว
หรือจะเป็น
นัก
สี
ตา
การเมือง
ใช่สีผิวเนี่ย
พอพี่หนูเข้าใจ
สีผิวเนี่ย
<laughs> สีผิว
แล้วไหม
โดนตูเลยล่ะ
อะไรอย่างเงี้ย นะฮะซึ่งเราก็สามารถ พูดถึงต่างๆในแง่ต่างๆได้โดยการเอาเนี่ยหยิบยกเพลงนี้ขึ้นมาว่า เรามาคุยกันดีๆก่อนดีกว่าไหมก่อนที่อะไรอะไรมันจะสายไป
ถ้าอย่างนั้นขอพูดถึง MV หน่อยได้ไหม
นี่แหละครับ
MV ในเนื้อหาจะสื่อออกมายังไงอะไรยังไง
มันก็เลยลิงก์มาถึง MV ฮะ
อืม
MV ก็จะเป็นในแนวอารมณ์ประมาณว่า พอ ทะเลาะกันคุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ย
อืม
แล้วพอจะคุยกันเราไล่กลับไปนอนสักคืนเนี่ยบางทีถ้าเรา คิดช้าไปกับการที่เราจะควรจะใจเย็นมากกว่านี้แล้วเราก็มาคุยกัน เรากลับไปหลับสักคืนบางทีอาจจะสายเกินไปอยากให้ดูในรูปของ MV ว่ามีการนำเสนอแบบแปลกๆตัวผมเองผมเล่น MV เล่นละครเล่นหนังมาก็เยอะอยู่พอสมควรอันนี้ก็เป็นการ ประสบการณ์ใหม่เหมือนกัน
มีอุบัติเหตุด้วย
ใช่
อุบัติเหตุรถยนต์
รถยนต์ชนกัน อะไรอย่างนี้ครับผมก็ เล่นเองหมดแหละซึ่งก็
เจ็บจริง
ไม่เจ็บสิ
นี่ขาเทียมนะเนี่ยที่เห็นตอนนี้ที่เสียขาไปแล้วใน
ครับผม
MV
ไม่มีขาแล้วว่างั้น
ฮะซึ่ง อันไหนที่มันเล่นเองได้แล้วมันรู้สึกว่ามันเล่นแล้วมันอินมันก็จะดีกว่า
ต่อเนื่องส่งผลทำให้อารมณ์แบบมีถึงเรื่องราวที่มาที่ไปใน MV
ค่อนข้างทุ่มเทกดไปตี 4วันนั้นพูดง่ายๆค่อนข้างจะประดิษฐ์ประดอยกับ MV ตัวนี้อยู่พอสมควรครับซึ่งก็อยากให้ได้เห็นในมุมมองใหม่ๆ
ละเอียดขนาดนี้ยังไงซะก็ต้องโอ้โหอุดหนุนเขาหน่อย
ต้องอยู่แล้ว
ติดตามชมกันหน่อยนะฮะสำหรับเพลงนี้หลับ
ค่ะ กลับไปหลับสักคืน
สักกลับสัก
<laughs> พี่โจอินมากจนพูดผิดเลยใช่ไหมกลับไปหลับสักคืนค่ะ
หลับไปกลับสักคืนนะครับ
กลับสักคืนไปหลับกลับเลยคืน
เราสามารถ
กลับไปหลับสักคืน
โอ๊ย
คน
ฮะ
ฟังจะลืมแล้วว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวสามารถติดตามเพลงนี้อะไรยังไงทั้งฟังทั้งดู MV ได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ค่ะ
เหมือนเดิมครับเจอพวกเราได้ชาว AF ครับ truemusic.com ครับเข้าไปโหลดเข้าไปดู MV
ครับตี
ถ้าคุณอยากเป็นคนที่ถูกกฎหมาย truemusic.com ค่ะ
นี่เท่านั้นนะครับเข้าไปให้ถูกทางนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับเพลงนี้ชื่อเพลงว่า
กลับไปหลับสักคืน
หลับไปกับพักคืนนะครับ
<laughs> ไม่ชอบแกจริงๆเลย
วันนี้ต้องขอบคุณสำหรับตุ้ยมากๆเลยนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะครับแล้วก็มาอัปเดตข่าวคราวความเคลื่อนไหวต่างๆให้เราได้รู้กันครับ
ใช่แล้วค่ะพี่โจแต่ช่วงหน้านะคะเรายังมีข่าวคราวอัปเดตนะคะของเพื่อน AF หลายๆคนด้วยนะคะแต่ช่วงนี้นี่เราจะลาไปกับเพลงนี้กับ
ทั้ง ช่วงหน้าและช่วงนี้
ใช่แล้วช่วงนี้นี่เราจะลาไปกับเวอร์ชันอะคูสติกกับเพลงที่ชื่อว่ากลับไปหลับสักคืนค่ะ
เดี๋ยวนี่เขาไม่ได้เล่นเพลงนี้นี่
เนี่ยอะไรเนี่ย
กลับไปหลับสักคืนเอา
อะคูสติกอะคูสติกมา
ชิวๆให้เราฟังหน่อย
ความรักที่ยาวนานผ่านขวากน้ำกันมามากมาย ตอนนี้กำลังสลายในพริบตา ด้วยหนึ่งคำเท่านั้น แค่คำว่าเลิกลาเธอพูดมันมา มันใจดีแล้วหรือไร ไม่รู้ทำไมฉันไม่ดีสักอย่างตอนนี้ก็เสียมากเหลือเกิน เมื่อก่อนไม่เป็นอย่างนี้ เราเคยเผชิญอะไรกันมา ลองกลับไปหลับสักคืนพอตื่นขึ้นมาแล้วเธอค่อยคิดใหม่ ว่าเรานั้นควรเลิกกัน หรือเปล่า ช่วยกลับไปหลับฝันดูย้อนกลับไปมองเรื่องราวความหลัง อะไรที่ไม่ดีตอนนี้ ทำให้ลืมเรื่องดีๆไปหรือเปล่า
กลับไปหลับแล้วกัน สองนี่คือข่าวอะไรครับ
<laughs> เบื้องหลัง MV กลับไปหลับสักคืนของพี่ตุ้ย F3 นั่นเอง
อ๋อเมื่อกี้พูดคุยเสร็จปุ๊บหายไปทิ้งภาพ
หายไป
MV เบื้องหลังมาให้เราดูนะครับ
ทิ้งไว้ ค่ะ
อ๋อเมื่อกี้ที่บอกว่ามีเรื่องราวของรถชนอะไรใช่ไหม
เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันละ ในเบื้องหลังอันนี้
ผมว่ามันต้องเป็นเกี่ยวกับแบบไม่ได้พักผ่อนน่ะ
เฮ้ยเราต้องไปดูภาพกันก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาเมาส์กัน
กลับไปหลับสักคืนขับรถแบบ
ไปดูภาพก่อนค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวกลับมา
ไป
สวัสดีโอโซนิ่งครับผมตุ้ย AF3 ครับ แล้ววันนี้ครับเป็นการมาถ่ายทำ MV ตัวใหม่ครับ กับซิงเกิลใหม่ล่าสุด เพลงกลับไปหลับสักคืนครับนะครับ ด้านหลังกำลังวุ่นวายอยู่เลยนะฮะกับโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับ แถวคลอง6นะครับธัญบุรีครับก็เล่นเองครับ ขอมีโอกาสได้เป็นพระเอก MV สักครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะก็ได้น้อง น้ำฝนนะฮะสุดสวยเป็นนางเอกของเรานะครับผมก็ถ้าอยากเห็นบรรยากาศเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูแล้วกันนะฮะยังอีกเยอะครับวันนี้
ลองกลับไปหลับสักคืนพอตื่นขึ้นมา
และนี่ครับน้องนางเอก MV ผมครับ น้องฝนเย้นะครับผม
เละเทะเลยวันนี้พี่ตุ้ยทำไมเละเทะอะคะ
เนี่ยนี่ที่ ก็เพราะว่า
โดนจอมโดนพี่ตุ้ยจอม
<laughs> มันเป็นปริศนามากกับการที่ทำไมผมสะอาดกับน้องทำไมต้องเลอะขนาดนี้
นั่นน่ะดิ
แล้วจริงๆเราเกิดอุบัติเหตุกันมานะฮะอันนี้ยังแค่เบาๆฮะเดี๋ยวอยากให้ไปลองติดตามดูว่าตุ้ยกับฝนจะเจออะไรกันอีกนะฮะวันนี้นะฮะ
เออ ไม่ไหวแล้ว ใช่แล้วค่ะ
ลองกลับไปหลับสักคืนพอตื่นขึ้นมาแล้วเธอ
เป็นยังไงล่ะครับกับการถ่ายทำ MV ของผมนะครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับเพลงกลับไปหลับสักคืนครับฝากไว้ด้วยครับใน Ozoning Fresh